ไมชาวมาเลเซียถึงอยากอยู่ข้างไทยมากกว่า คืออย่างนี้ครับคุณผู้ฟัง เรื่องของท่านอันวาผู้นำมาเลเซียเนี่ย ตอนนี้มันมีเสียงกระซิบดังๆ ออกมาเลยนะ ว่าในใจลึกๆของคนมาเลเซียเอง เขาก็ขัดใจอยู่ไม่น้อย การพยายามจะสวมบทบาทผู้นำสันติภาพของท่านอันวาเนี่ย ในสายตาคนอื่น อืม มันอาจจะดูเหมือนไม่ใช่ผู้นำที่แท้จริงแล้วล่ะครับ เพราะอะไรนะเหรอ เพราะศักดิ์ศรีของประเทศมันต้องมีหลักฐานพิสูจน์ได้จริงไหม ไม่ใช่แค่คำพูดลอยๆ แล้วที่มันพีคไปกว่านั้น คือเสียงจากคนมาเลเซียเองนี่แหละคุณผู้ฟัง ที่เขาพูดกันหนาหูเลยว่า ประเทศของเขาอ่ะ เอาจริงๆ ควรจะอยู่ข้างไทยมากกว่า ทำไมล่ะ ทำไมถึงคิดแบบนั้น เรื่องทั้งหมดเนี่ยมันมีที่มาที่ไปจากภูมิหลังที่บางประเทศอาจจะไม่เข้าใจ ว่าทำไมเรื่องความน่าเชื่อถือของชาติ มันถึงเป็นปัญหาใหญ่โตได้ขนาดนี้ เอาละเรามาปูภาพรวมสถานการณ์กันก่อนนะคุณผู้ฟัง จะได้เห็นภาพตรงกัน ปัญหาเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องเล็กๆ ที่เพิ่งเกิดเมื่อวานนะ แต่มันซับซ้อนและหยั่งรากลึกมานานแล้ว ข้อแรกเลยคือปัญหาพรมแดนไทยกัมพูชา มันเป็นเหมือนยักษ์หลับที่ถูกปลุกให้ตื่นขึ้นมาสร้างความวุ่นวายได้ตลอดเวลา มีเรื่องกระทบกระทั่งกันมาตลอด เรื่องนี้ทุกคนทราบดี ข้อ สอง ที่หนักไปกว่านั้นในยุคนี้ คือสงครามบนโลกออนไลน์ มีการปั่นกระแสกันใน Facebook ในโซเชียลมีเดียต่างๆ เล่นกันถึงขนาดที่ว่าเอ่อความจริงถูกบิดเบือนไปจนแทบไม่เหลือเค้าเดิม และข้อที่ สาม ซึ่งเป็นเหมือนฟางเส้นสุดท้ายที่ทำให้หลายคนทนไม่ไหว คือเรื่องแก๊งสแกมเมอร์ในกัมพูชา คุณผู้ฟังครับ จากข้อมูลล่าสุดเนี่ยนะ ความเสียหายที่เกิดขึ้นกับคนในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ด้วยกันเนี่ย ตีเป็นเงินไทยก็ปาเข้าไปเกือบ สองพัน ล้านบาทแล้วนะ สองพัน ล้าน นี่มันไม่ใช่เงินน้อยๆเลยนะคุณผู้ฟัง พอภาพมันออกมาเป็นแบบนี้ พอใครพูดถึงคำว่าเขมรปุ๊บ ความรู้สึกของทั้งคนไทยและคนมาเลเซียจำนวนมาก มันเลยกลายเป็นความรู้สึกเดียวกัน คือความไม่ไว้ใจ ความหวาดระแวง มันแพร่กระจายไปทั่วแล้วครับ ข้อมูลจริงที่เกิดขึ้นสดๆร้อนๆเลยนะคุณผู้ฟัง คือเมื่อวันที่ สิบถึงสิบเอ็ด พฤศจิกายนที่ผ่านมา ประเทศไทยต้องประกาศระงับข้อตกลงหยุดยิงกับกัมพูชาไป เพราะมีเหตุระเบิดจากทุ่นระเบิดที่ทำให้ทหารไทยเราบาดเจ็บ นี่คือจุดแตกหักล่าสุดเลย แล้วไอ้ข้อตกลงสันติภาพ เค แอล Peace Accord ที่ท่านทรัมป์เคยพยายามเป็นตัวกลางให้เมื่อวันที่ ยี่สิบหก ตุลาล่ะฮึมตอนนี้ก็ล้มเหลวไม่เป็นท่าครับ สถานการณ์ตึงเครียดยิ่งกว่าเดิมอีก ส่วนเรื่องแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะ ตอนนี้มีผู้ต้องหาที่ถูกออกหมายจับแล้ว สามสิบสี่ คน เป็นคนสิงคโปร์ ยี่สิบเจ็ด คน คนมาเลเซียอีก เจ็ด คน ที่ไปตั้งฐานปฏิบัติการในกัมพูชา สร้างความเสียหายไปมากกว่า สี่สิบเอ็ด ล้านดอลลาร์สิงคโปร์ จากเคสผู้เสียหาย สี่ร้อยสามสิบแปด ราย โอ้ย ตัวเลขพวกนี้มันฟ้องทุกอย่างเลยนะ ท่ามกลางความวุ่นวายทั้งหมดนี้แหละครับ ที่ท่านนายกอันวาของมาเลเซีย พยายามจะเข้ามาเป็นคนกลาง พยายามจะรักษาสันติภาพ แต่ผลที่ได้กลับมาคืออะไร คือเสียงวิจารณ์จากประชาชนของตัวเองนั่นแหละครับ แล้วคำถามสำคัญมันก็เลยเกิดขึ้นมาทำไมคนมาเลเซียส่วนใหญ่ถึงบอกว่าประเทศตัวเองควรจะเลือกอยู่ข้างไทย คุณผู้ฟังลองมองตามหลักมาตรฐานสากลดูนะ มันมีเหตุผลของมันอยู่ครับ ประเด็นแรกเลย กัมพูชาปฏิเสธเสียงแข็ง เลยนะ ว่าไม่ได้เป็นคนวางทุ่นระเบิดรอบใหม่ แต่แต่ผู้สังเกตการณ์ของอาเซียนที่ลงพื้นที่ไปดูด้วยตาตัวเอง เขากลับเห็นหลักฐานว่ามันมีการวางระเบิดใหม่จริงๆ เฮ้อแล้วแบบนี้จะให้เชื่อใครล่ะ ขนาดสำนักเลขาธิการใหญ่ของอาเซียนเอง ยังออกมาพูดในทำนองว่า พอเห็นหลักฐานแบบนี้ก็ยากที่จะเชื่อคำพูดอีกฝั่งได้ นี่คือคำพูดระดับองค์กรระหว่างประเทศเลยนะคุณผู้ฟัง ในขณะที่ฝั่งไทยเราจุดยืนของเราชัดเจนมาก เราต้องการให้กัมพูชายอมรับความผิดที่เกิดขึ้น และกล่าวคำขอโทษอย่างเป็นทางการ ซึ่งถ้ามองกันตามตรง มันก็เป็นข้อเรียกร้องที่สมเหตุสมผลที่สุดแล้ว ถูกไหมครับทำผิดก็ต้องยอมรับผิดสิ นี่แหละครับ คือจุดที่คนมาเลเซียจำนวนมากมองแล้วรู้สึกว่า นี่มันเป็นเรื่องพื้นฐานเลยนะ แล้วทำไมเราต้องไปช่วยฝ่ายที่ไม่เชื่อถือได้ด้วยล่ะ มันมีคำพูดที่สะท้อนความคิดของชาวบ้านที่นั่นออกมาเลยนะคุณผู้ฟัง เขาพูดกันประมาณว่า ถ้าเป็นฉันนะ ฉันจะเลือกอยู่กับคนที่มีท่าทีตรงไปตรงมา พูดจาเป็นหลักการ เขาไม่ได้มองด้วยอารมณ์นะ แต่มองจากข้อเท็จจริงที่ปรากฏ ความรู้สึกของคนมาเลเซียตอนนี้มันเลยเต็มไปด้วยความหงุดหงิด เขาบอกว่าในอาเซียนก็มีกฎกติกาตั้งกี่ข้อ แล้วที่กัมพูชาไม่เคยทำตามเลย มันคือความรู้สึกอัดอั้นตันใจนะคุณผู้ฟัง มันมีความรู้สึกเสียใจปนอยู่ด้วย ที่เห็นว่าหลายๆประเทศพยายามอย่างยิ่งที่จะสร้างสันติภาพ แต่ดูเหมือนอีกฝ่ายกลับไม่ได้มีความตั้งใจจริงตั้งแต่แรก แล้วมันจะเดินหน้าต่อไปได้ยังไงล่ะ
และสุดท้ายคือความสับสนว่าทำไมท่านอันวา ผู้นำของเขาถึงต้องพยายามเข้าไปอำนวยความสะดวก เข้าไปเจรจากับประเทศที่ดูเหมือนจะไม่มีความจริงใจให้เลยแม้แต่น้อย มันคือคำถามตัวใหญ่ ๆ ที่เกิดขึ้นในใจของพวกเขาครับ ทีนี้เรามาขยี้อีกประเด็นที่สำคัญมาก ๆ ที่ทำให้ชื่อเสียงของประเทศกัมพูชาในสายตาชาวโลกมันเสียหายอย่างหนัก นั่นก็คือเรื่องสแกมเมอร์ครับ ประเด็นนี้คนไทยกับคนมาเลเซียจะอินเป็นพิเศษเลย เพราะเรามีประสบการณ์ร่วมในการตกเป็นเหยื่อเหมือนเหมือนกัน คุณผู้ฟังคิดดูสิ สี่ร้อยสามสิบแปด เคส ความเสียหายกว่า หนึ่งร้อยสามสิบสอง ล้านริงกิต หรือเกือบเกือบ สองพัน ล้านบาท ที่เกิดขึ้นทั่วทั้งภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ มันไม่ใช่เรื่องเล่น ๆ เลยนะ พอชาติใดชาติหนึ่ง มีแก๊งสแกมเมอร์ที่เติบโตและปฏิบัติการได้ใหญ่โตขนาดนั้นอยู่ภายในประเทศ ความเชื่อมั่น ความเชื่อถือจากสายตาชาวโลก มันหายวับไปกับตาเลยครับ ตามรายงานข่าวเนี่ย เครือข่ายอย่างฮุยนนกรุ๊ปก็ยังคงดำเนินกิจการอยู่เลย มันทำให้คนไทยกับคนมาเลเซียมองตรงกันเลยว่า เฮ้ย นี่มันไม่ใช่เรื่องของคนไม่ดีแค่คนสองคนแล้ว แต่มันคือปัญหาเชิงระบบหรือเปล่า ผมอยากให้คุณผู้ฟังลองสมมุติตัวเองนะ ถ้าคุณเป็นนายกรัฐมนตรีของประเทศไหนก็ได้ แล้วคุณได้รับรายงานว่าประชาชนในประเทศของคุณและประเทศรอบๆ ถูกหลอกเอาเงินไปรวมกัน สองพัน ล้านบาท โดยแก๊งที่มีฐานอยู่ในประเทศคู่เจรจาของคุณ แล้วประเทศนั้นก็ไม่ได้แสดงให้เห็นถึงความพยายามในการปราบปรามอย่างจริงจัง ไม่มีเอกสาร ไม่มีหลักฐานอะไรมายืนยันเลยว่าจะจัดการปัญหานี้ คำถามคือ คุณจะยังยิ้มหวานจับมือแล้วเชื่อทุกคำพูดของผู้นำประเทศนั้นได้อยู่ไหม นี่แหละครับ คือที่มาของความรู้สึกทั้งหมด ความจำเป็นที่ต้องเลือกอยู่ข้างที่เชื่อถือได้ มันมาจากตรงนี้แหละครับ ทีนี้เราลองมามองในมุม
ของการทูตกันบ้าง บทบาทของท่านอันวาเนี่ย เอาจริง ๆ ก็น่าเห็นใจนะคุณผู้ฟัง ท่านพยายามมาตลอดตั้งแต่เดือนกันยายนแล้ว พยายามเป็นคนกลาง พยายามไกล่เกลี่ยไม่รู้กี่ครั้งต่อกี่ครั้ง ท่านอันวาในตอนนี้เหมือนคนที่กำลังเดินอยู่บนเส้นด้ายเลยครับ ด้านหนึ่งคือภารกิจสร้างสันติภาพที่อยากจะทำให้สำเร็จ แต่อีกด้านหนึ่งคือความจำเป็นในการปกป้องผลประโยชน์ของประเทศตัวเอง และประชาชนของตัวเอง ซึ่งมันขัดแย้งกันอย่างรุนแรง ในขณะเดียวกัน ประชาชนชาวมาเลเซียก็ส่งเสียงบอกผู้นำของเขาว่า เราเข้าใจนะ เราเห็นใจในความพยายาม แต่ผู้นำต้องระมัดระวัง และต้องมีเหตุผลในการตัดสินใจด้วย มันคือการส่งสัญญาณว่า สันติภาพน่ะดี แต่ต้องไม่ใช่สันติภาพที่ต้องแลกมาด้วย การเอาความน่าเชื่อถือของชาติไปเสี่ยง
มันเลยทำให้ความท้อแท้ของผู้นำแห่งสันติภาพ มันไปเชื่อมโยงกับความรู้สึกของประชาชนอย่างแยกไม่ออกเลยครับ มันคือความหนักใจเดียวกัน และสุดท้ายผลลัพธ์ที่คนทั้งโลกรอจับตาดูอยู่ คืออะไร ประเด็นที่สำคัญที่สุดตอนนี้ มันไม่ใช่แค่เรื่องพรมแดนแล้วคุณผู้ฟัง แต่เป็นคำถามที่ว่าทำไมการพยายามสร้างสันติภาพ โดยที่ข้อเท็จจริงยังไม่ถูกเคลียร์ไอ้ชัดเจน มันถึงเท่ากับเป็นการไปช่วยรับรองภาพลักษณ์ที่ไม่ดีของประเทศนั้นๆ ไปด้วย มันเหมือนกับคำพูดของชาวบ้านที่ว่า ผู้นำของเราจะเจรจาการทูตอะไรก็ได้ แต่สุดท้ายแล้วมันต้องทำเพื่อผลประโยชน์ของประเทศตัวเองเป็นที่ตั้ง นี่คือสัจธรรมเลยครับ ตัวเลขความสูญเสีย ความเสียหายที่เกิดขึ้นจริง ๆ มันมีน้ำหนักมากกว่าคำสัญญาที่สวยหรู แต่ไม่มีอะไรมารับประกัน เรื่องนี้ทั้งไทยและมาเลเซียได้รับบทเรียนและมองเห็นภาพที่ชัดเจนตรงกันแล้วว่า สันติภาพต้องมีฐานรากที่มั่นคง ไม่ใช่การตั้งอยู่บนความหวังเพียงอย่างเดียว ทั้งหมดที่เราเห็นมาเนี่ย ใครถูกใครผิดอาจจะไม่ใช่ประเด็นที่สำคัญที่สุดแล้วแหละครับ ประเด็นที่แท้จริงคือ ชาติต่างๆ ในตอนนี้มองว่าความสูญเสียที่เป็นรูปธรรม มันยิ่งใหญ่กว่าความหวังที่เป็นนามธรรม ดังนั้นคำถามที่ท่านอันวาและคนมาเลเซียกำลังขบคิดอย่างหนักก็คือ ทำไมเราต้องไปอำนวยความสะดวก ต้องไปเป็นตัวกลาง ระหว่างฝั่งที่มีหลักฐานจับต้องได้อย่างไทย กับอีกฝั่งที่หาความแน่นอนอะไรไม่ได้เลย นั่นแหละครับ คือความหนักใจของคนมาเลเซีย และเป็นเหตุผลว่าในใจลึกๆของพวกเขาจึงอยากให้ประเทศไทยมีบทบาทและอิทธิพลมากกว่า เพราะอย่างน้อยความจริงใจและความตรงไปตรงมา มันยังเป็นสิ่งที่พอจะเชื่อถือได้ เรื่องนี้จะจบลงยังไง สถานการณ์จะเป็นแบบไหนต่อ ผมจะเกาะติดและนำมารายงานให้คุณผู้ฟังทราบแน่นอนครับ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง จะได้รับแจ้งเตือนเวลาที่ผมส่งอัปเดตข่าวใหม่ๆไปให้สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ